อย่าเลี้ยงคอกเกอร์ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี
อย่าเลี้ยง cocker ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้
้
เลี้ยงดีไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ย อย่าเลี้ยงเลย
เอาไปคืนได้ไหมเนี่ย เหตุผลที่เรามาถ่ายคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามีคน inbox เข้ามาเยอะมาก ตั้งแต่เลี้ยงกล๊มกลมนะคะ ว่าแบบพี่คะมันคือสายพันธุ์อะไรนิสัยเป็นยังไง ถ้าเลี้ยงกับคอกี้ที่บ้านจะได้ไหมจะเข้าไหมถ้าเลี้ยงกับสุนัขพันธุ์อื่นอะไรแบบนี้ ก็เลยจะมารวบรวมคำตอบ แล้วก็ข้อมูลที่เคยได้แบบศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ร่วมจากเด็กหญิงกล๊มกลมนะคะ วันนี้มาเพชรคลับที่เป็นบ้านที่2ของกล๊มกลมก็เลยรู้สึกว่ามันมีผู้เชี่ยวชาญที่เคยเลี้ยงทั้งสองสายพันธุ์ก็เลยมาอัดคลิปนี้ cocker นะคะเขาจะแบ่งเป็น2สายพันธุ์นั่นก็คือ
English Cocker เหมือนกล๊มกลมแบบนี้เลย
กับ American Cocker นะคะ ความแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้ก็คือหน้าตาแบบภายนอก ลักษณะภายนอกก็คือหน้าเขาอ่ะจะไม่เหมือนกัน
จุดหลักที่จะสังเกตได้ง่าย English Cocker จะรูปทรงหน้าคล้ายๆกับ Golden จะมีกระบอกปากใหญ่ๆแต่จริงๆหน้าจะต้องไม่ได้ยาวมากถ้าเกิดทรงสวยๆแต่ของกลม <laughs> English ก็คือจะหน้าเหมือน
Golden ไม่ใช่ มาเอ้ยอย่าว่าลูก English
Golden แต่ถ้าอเมริกันจะหน้าเหมือน Cavalier แต่ว่าทั้งสองพันธุ์ที่เป็น
Cavalier
Cocker จะมีหูยาว
ลักษณะพิเศษของ cocker ก็คือหูนางจะยาว เหมือนเป็นสาวผมยาวนั่นเอง
นี่
ยาวมาก ทีนี้ก็จะมาเจาะลึกเข้าไปนะคะ พื้นฐานเดิมต้นกำเนิดสายพันธุ์อะ cocker คือเขาเป็นหมาหน้ารกเอ้ยไม่ใช่
น่าโละหมาน่ารักอ่ะป่ะ
เป็นหมาล่านกก่อนที่ ning จะเลี้ยงกล๊มกลมอะเราสองคนก็ไปศึกษามาไงว่าเฮ้ยสายพันธุ์นี้จริงๆแล้วมันคือสายพันธุ์อะไร ก็คือแบบเขาเป็นแบบตามนายพรานที่เขาออกไปยิงนก แล้วนางก็จะแบบไปคาบนกมาให้ เพราะฉะนั้นอะ energy นางจะเยอะมาก
ซึ่งอันนี้แบบเบื้องลึกเบื้องหลังเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเมื่อสมัยยุคแม่ๆเราคือพันธุ์ Cocker Spaniel เป็นพันธุ์ที่นิยมในประเทศไทยมากโดยเฉพาะแม่เราบอกว่าคนที่จูง
ใช่
Cocker ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีเงิน
เฮ้ย มันกำหนดได้อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงคือในยุคนั้นเราว่า Cocker น่าจะแพงเดาว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ย ถ้างั้นเราก็มาบุกเบิกยุคนี้ไหม เป็นแบบเขาเรียกเปิดตลาด
<laughs>
cocker นะคะ ถ้าลักษณะเด่นภายนอกของ English Cocker นะคะ อย่างที่บอกเลยดูง่ายๆ หูยาว แล้วขาเขาอะขาหน้าขาหลังอะจะแบบยาวเหมือนพรม นี่เป็นงี้เลย เขาเรียกว่าเป็นหมาคอนเทนต์นะคะ เพราะว่าผมข้างบนนางมีผม คือนางสามารถทำเป็นทรงต่างๆ ได้ไม่ว่าจะถักเปียหรือดัดผมอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ ning ก็กำลังไว้ผมยาวให้ลูกสาวอยู่นะ คือสามารถถักเปียนางเป็นลักษณะต่างๆ ได้หรือจะมัดแกะแบบนี้ก็ยังได้ ลักษณะเส้นขนเขาอะจะแบบนุ่มคือรู้สึกว่าเวลาใครมาจับผมมาทุกคนก็จะบอกเฮ้ยขนนุ่มจังเลยแบบขนเขาอ่ะจะเป็นเหมือนเส้นไหมทุกคนคือนุ่มมาก ไม่ว่าใครจะมาจับกล๊มกลมอ่ะทุกคนจะบอกเอ้ยทำไมขนนุ่มจังอะไรอย่างงี้คือเขาจะแบบนุ่มจริงๆอ่ะถ้าลองสัมผัสดูอ่ะจะแบบนุ่มมาก
ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงหมาพันธุ์อย่างเช่นคอกี้ชิบะโกลเด้นจะรู้ว่าขนเขาจะมีสองชั้นมันจะทำให้เขาอ่ะขี้ร้อนผลัดขนเยอะ
คอกี้โกลเด้น ผัดขนเยอะแต่ว่าอันเนี้ยขนนางจะนุ่มแล้วก็ไม่ได้หนามากนะแบบหมายถึงว่าเวลา ning เลี้ยงกล๊มกลมอ่ะขนนางจะไม่ได้ร่วงเยอะขนาดนั้นแต่ก็มีร่วงบ้างนะตอนที่นางผัดขนอะไรเงี้ย
คือลักษณะหมาที่ขนชั้นเดียวเขาจะไม่ค่อยผลัดขนมากมันเลยทำให้บ้านไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีขนมาถึงนิสัยพื้นฐานอันนี้สำคัญมากถ้าใครกำลังสนใจหาเลี้ยงพันธุ์ค็อกเกอร์ต้องรู้จักนิสัยพื้นฐานของเขาก่อน แล้วก็มา adapt กับไลฟ์สไตล์เราว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ตัวเราไหมอะไรเงี้ยแบบว่าพันธุ์นี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราไหมเผื่อใครที่แบบเป็นสายแบบ introvert ไม่ชอบไปอยู่ออกสังคมอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอย่างแรกเลยนะข้อที่หนึ่งเลยคือนางเป็นสุนัขที่ energy เยอะมาก
ถ้าเกิดใครบอกว่าโกลเด้นเยอะ
ถ้า เทียบ
ไม่ต่าง
rank golden Labrador เลย คือตอนแรกที่
ใช่
ning รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนจาก golden มาเพื่อลด energy ไม่จริงค่ะ rank เดียวกันคือ
ได้แค่ลดขนาดตัว
ใช่ energy เยอะมากทุกคนคือกบต้องการแบบปลดปล่อยพลังงาน
อย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวเราจะรู้ได้ไงว่าหมาเราพลังเยอะคือพอเขาเล่นเขาวิ่งอ่ะตามปกติอ่ะมันจะมี timing ความเหนื่อยของเขาที่วิ่งประมาณหนึ่งรอบสนามก็จะ
แล้วก็พอแล้วเหนื่อยรู้สึกแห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 กละ
พอและนอน กลมไม่เคย
ไม่ ดันดันออกอย่างเดียวฉันขอพุ่งทะยาน
จะวิ่งจะอะไร ส่วนถ้าสมมุติว่าเขาอ่ะใช้พลังงานไม่หมดในวันนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเขาจะเห่า
เห่าพังบ้านแบบขุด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 เห่าเห่าเห่าแบบว่าต้องการปลดปล่อย energy ตัวเองออกมา เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำสิ่งที่แบบระบายอารมณ์ตัวเองออกมา
ใช่
นั่นแสดงว่าเขาปลดปล่อย energy ตัวเองไม่มากพอ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันเลยทำให้คนที่จะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ควรต้องมีเวลาให้เขาเยอะมากๆเลยนะเยอะมากจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารับเขามาแล้วไม่พาเขาไปวิ่งเลยไปเดินเลยหรืออยู่บ้านคือให้นอนอย่างเดียวเขาจะกลายเป็นหมาซึมเศร้า
รับรอง แล้วบ้านพัง อันนี้คำเตือนนะคะ
บ้านพัง
ข้อที่2เนี่ยเป็นสุนัขที่ขี้เล่นแล้วก็กระโดดเก่งกลมเนี่ยใช้ขาได้คุ้มมาก
ไอ้อะ
คือกระโดดแบบ feel กระต่ายอะ่ะทางนี้ทางนั้นอะ่ะที่มาบอกลักษณะนิสัยเนี่ยเราก็เอาไม้บรรทัดกลมเป็นพื้นฐานเหมือนกันนะแบบจากประสบการณ์ที่เคยเลี้ยง ส่วนคอกเกอร์บ้านอื่นๆไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกันไหมแต่กลมอะ่ะกระโดดเก่งมากทุกคนคือเขาใช้ขาได้คุ้มอะ่ะคือแบบปัดอย่างเงี้ย ใช้ขาอันยาวๆปัดเหมือนแมวอย่างเงี้ย
เออ เคยไปหาคุณหมอเขาบอกว่า cocker มีลักษณะพิเศษคือมือเขาอะปกติหมามันจะอย่างนี้
จะอย่างงี้แต่
แต่ว่า cocker มันปัดเอียงให้เราอะชอบกอดกลมและสิ่งที่กลมทำมันไม่ใช่แค่กอดเราแบบนี้แต่มันจะกอดเรา
มันอย่างนี้ได้ค่ะ มันกอดอย่างนี้
เหมือนกับเราแบบได้รับความรักอะมันจะกอดเราแบบกอดรัดคอเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละค่ะ โอ้โหข้างรัก นั่นแหละก็เตรียมตัวนะคะ คุณซื้อ cocker ไปอาจจะได้กระต่ายไปแทนข้อที่3เนี่ยเป็นสุนัขที่ไวต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีความไวในตัวเอง คือแบบว่ากระโดดกระโดดฟุบฟับฟุบฟับเป็นหมาที่คล่องแคล่วตัวสูงมาก สมมติว่าเข้าไปในแบบทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยจะแบบฟุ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 บเป็นหมาที่ไวมาก ได้ยินเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ชัดเจน เป็นหมาประสาทดี ประสาทดีไหมลูกประสาทดี
ปีกับหมีอาจจะประสานแล้วลูก
ต่อไปข้อที่ 4 เป็นหมาที่ติดคนมาก ติดเจ้าของมาก คือตอนที่เราจะเลี้ยงกล๊มกลมอ่ะเราศึกษา research ข้อมูลใช่ไหมทุกบ้านก็ต่างพูดว่าเป็นหมาที่ติดคนมาก เราก็แบบมันจะติดคนยังไงวะ ไม่เข้าใจคำว่าติดคนอะปรากฏว่าพอเลี้ยงจริง ติดจริง มันคือเงาอีกเงาหนึ่งที่ตามหลังเรา ไม่ว่าเราจะเดินไปห้องไหน หรือว่าเราจะนอนหรือเราจะนั่งหรือเราจะเข้าห้องน้ำสุนัขตัวนี้ตามคุณไปทุกที่ค่ะ หรือแม้กระทั่งจะออกไปข้างนอก ข้อเสียตรงนี้จากข้อดีที่แบบมาเติมเต็มความรัก ข้อเสียก็คือเวลาเราไปไหนอะลำบากมาก ทุกวันเนี้ยที่ ning มาเพชรขับบ่อยๆอ่ะเพราะว่าเอามาฝากปกติแล้วเนี่ยหมาต้องเฝ้าบ้านใช่ไหมไม่จริงค่ะ ไม่ใช่หมาเฝ้าบ้าน คนเฝ้าหมานั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนนี้อยู่เพชรขับเพราะว่าเมื่อเช้าไปทำงานมาหลายชั่วโมงใช่ไหมคะก็เลยเอากล๊มกลมมาฝากที่เพชรขับเพราะรู้สึกว่าปล่อยให้นางอยู่คนเดียวไม่ได้นางจะเห่าอ่ะนางจะแบบคนหายไปไหนมนุษย์มนุษย์อยู่ไหนฉันต้องการมนุษย์แล้วก็หาไม่เจอแล้วก็จะเห่าแต่ว่านางอ่ะดีขึ้นนะเพราะว่าก็แอบฝึกคือปล่อยอยู่แบบ
ฝึก
3-4 ชั่วโมงอ่ะพออยู่ได้แต่พอมากกว่านั้นอ่ะไม่ได้แล้วคือเขาจะแบบกระวนกระวายว่าเฮ้ยทำไมเขาเหมือนถูกทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยมาบ้านหลังที่2ก็คือเพชรขับ
อืม <laughs>
ข้อต่อไปนะคะคือการเข้าสังคมคือสุนัขพันธุ์คอกเกอร์จะบอกว่าต้องเลี้ยงเขาดีๆนิดนึง Good girl
อัตโนมัติพ่อแม่ถ้าได้ยินเสียงหมาจะต้องชม
เพราะว่านางจะได้ไม่เห่าคืน
เลี้ยงแบบ positive
ก็คือเป็นหมาที่ค่อนข้างระวังตัวเองแต่นางเข้าสังคมได้นะอันนี้ต้องฝึกแนะนำเลยนะคะพ่อแม่คนไหนที่คิดจะเลี้ยง English Cocker เนี่ยต้องฝึกเขาไปเจอสังคมเพื่อนหมาตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปเจอเพื่อนหมาเนี่ยเขาจะเข้าสังคมไม่เป็นแล้วเขาก็จะแบบระหวาดระแวงแล้วก็จะเห่าแล้วก็จะกลัวเพราะฉะนั้นกลมอ่ะ ning เลยฝึกให้เขาไปเจอสังคมเยอะๆให้เขารู้ว่าการเข้าสังคมเป็นยังไงให้เขาปรับตัวตั้งแต่เด็กๆตอนนี้กลมก็เลยเข้าสังคมเป็นนะคะคือเวลาเจอหมาตัวอื่นเขาก็จะไม่เห่าแหละเขาก็จะแบบอยากเล่นอยากเล่นเห่าเพราะอยากเล่นอะไรอย่างงี้ก็คือจะไม่ดุแต่ว่าที่บอกว่าเป็นหมาระวังตัวเองอ่ะคือนางอาจจะห่วงก้นห่วงแบบระแวงอะไรเงี้ยคือถ้าหมาตัวนั้นข่มเขาหรือว่าจะดุเขาอ่ะเขาก็สู้คืนนะไม่ใช่เป็นหมาแบบยอมซะหมดก็ไม่ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะวิธีการเลี้ยงของแต่ละบ้านด้วยต่อไป
ต่อไป
การดูแลมาพูดถึงการดูแลดีกว่าว่าถ้ามี English Cocker อยู่ในบ้านเนี่ยต้องดูแลยังไงบ้าง
สำคัญมากหู
หู
คือหูอ่ะไม่ต้องเป็นหมาหูยาวขนาดนี้ก็ได้หมาทุกพันธุ์ที่หูปิดควรจะต้องทำความสะอาดหูเขาบ่อยๆไม่อย่างนั้นนะเชื้อราเอยความอับชื้นหรือยิ่งอากาศประเทศไทยคือเมืองร้อนชื้นหูเขาจะเหม็นเหม็นอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอความเหม็นเนี้ยมันคือต้นกำเนิดของเชื้อรา
ความอับชื้น พวกเชื้อราแล้วยีสต์ในหูคือถ้าหมามียีสต์ในหูก็คือจะอันตรายมากบางคนอ่ะเขาเกาจนเป็นแผลเลยนะ
ใช่ อืม
และอย่างต่อไปที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือขนเพราะว่าด้วยความที่เขาอ่ะเป็นขนนุ่มๆเหมือนไหมเส้นไหมใช่ไหมถ้าเราเอานางไปเล่นแบบลุยอ่ะก็คือเป็นไม้ม็อบกลับมาคุณจะได้ไม้ม็อบที่ถูกการถูแล้วคือนางจะยมนางจะโทรมจริงๆเป็นหมาเดินห้างแต่ถ้าเราไปปล่อยเดินหญ้าก็จะโทรมเร็วเพราะว่าอย่างเช่นสมมติหูชื้นใช่ไหมคะต้องหยอดยาพอหูเปียกเนี่ยหน้าโทรมเลย
โทรมเร็ว <laughs>
โอเคขออนุญาตย้ายพื้นที่นะคะเราเข้ามาข้างในกันหน่อยเมื่อกี้เกิดการต่อเติมกันข้างนอกเกิดขึ้นมาต่อกันที่การดูแลต่อไปอ่ะก็คือพื้นที่อ่ะจะต้องมีพื้นที่ให้เขาอย่างเช่นแบบเลี้ยงในบ้านที่มีบริเวณเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเป็นหมา
อืม
energy เยอะอ่ะนางก็ต้องการพื้นที่ในการแบบปลดปล่อย energy ต้องมีสนามหญ้าให้นางวิ่งเคยเห็นกลมวิ่งอ่ะตกใจนะมันวิ่งอุ๊ย
มันวิ่งแรงจริง
เนี่ยแรงแบบเนี้ย คือนางจะวิ่งแบบสมมติอันนี้เป็นบ้านใช่ไหมคะแล้วบ้านเรามีบริเวณข้างๆเป็นสนามนางวิ่งวนบ้านเราเป็นเหมือนแบบสนุกจังเลย แล้วหูก็ปิวหูก็บินอย่างเงี้ยสนุกจังเลยแล้วขนหลังก็ฟูแบบวันนี้มีความสุขเรียกได้ว่าอย่างน้อยอ่ะต้องให้เขาออกกำลังกายวันละ30 นาทีเป็นอย่างต่ำนะเพราะไม่งั้นนางจะแบบพลังเหลือ
Cocker เราไม่รู้ว่าเป็นแค่กลมไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่กลมเป็นอะเวลานางปลดปล่อยพลังอะนางจะไม่รู้ limit ตัวเอง
เอาง่ายๆนะเหมือนคุณ ทุกคนเขาว่าหมาจะเหมือนเจ้าของไม่เกินจริง เสียงไอ้กลม
<laughs> คือที่เราพูดเรื่องเนี้ยเพราะว่ากลมอ่ะจะวิ่งสุดตัวเล่นสุดตัวทำทุกอย่างสุดตัวและอีกวันหนึ่งอ่ะสภาพกลมจะเหมือนคนเมาค้าง
เหมือนคนไม่สบาย
เหมือนคนแบบ
นางจะนอนยาวแบบแฮงอะแบบเมื่อคืนตี้หนักไปหน่อย
เออ
เมื่อคืนแบบชนแก้วเยอะไปหน่อยเหมือนพ่อเขาค่ะเหมือนคนนี้ทุกคนการแบบนิสัยส่วนตัวอะไรเงี้ยเหมือนพี่เอิร์ธเดะทุกคนแบบว่ามีความสุข energy เยอะเล่นเกินตัวเกินพลังอีกวันยมเหมือนกันเลย
อืม ก็เลยใช่มันก็เลยเป็นเหตุผลคือกลมนิสัยเหมือนเรามากมันเลยเป็นเหตุผลที่กลมรัก ning มากไง
โอเคเลิศเรียกได้ว่าจะต้องคิดดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์ English Cocker ต้องคิดเรื่องการให้เวลาของเขาการดูแลหูการดูแลขนการแบบเอาใจใส่เพราะว่าเขานั่นแหละ
อืม
energy เยอะติดคนเพราะฉะนั้นคนที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้ได้ต้องเป็นคนที่มีเวลา
มี power
มี power มีพลัง
ถ้าเป็นคน
เท่ากันที่จะไปสู้กับเขาแบบพาเขาไปแบบออก activity ต่างๆในกิจกรรมต่างๆอย่างของ
อืม ลุยๆหน่อย
ning อะที่เลี้ยงกลมอะก็แบบไปทะเลไปเดินบึงหนองบอนไปเดินธรรมชาติไปวิ่งไปว่ายน้ำคือ
ไปเจอสังคม
ใช่คือต้องแบบให้ energy เขาอะได้ปลดปล่อยเยอะๆเขาจะได้ไม่เป็นหมาที่แบบเครียดระแวงกดดันอะไรเงี้ยคือเราจะพยายามแบบ positive ใส่เขามากๆเพราะเขาจะได้เป็นหมาแบบใจดีเจอสังคมได้อะไรแบบเนี้ย
อืม อืมหมายความว่าหมาลักษณะเป็นแบบนี้คนก็ต้อง active ตัวเองสูงมาก
ใช่ เรียกได้ว่าเราอะภูมิใจนะคะที่เปิดตลาด cocker ก็เลยแบบว่าอยากให้เป็นข้อความรู้นิดนึงเพราะว่าคนที่ดูในโซเชียลอะอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยน่ารักทำไมดูนิ่งจังเฮ้ยตอนกลมนอนมันดูแบบน่ารักไม่จริงค่ะ
อุ้ยน้องน่ารัก <laughs> ไม่ใช่เป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้น
ตัด เอามันจริงมันก็น่ารักจริงแต่อีกมุมนึงอะคือนางแรงเยอะมากบางทีอะเราทำงานเหนื่อยๆเรายังรู้สึกว่าแบบอีกแล้วเหรอลูกจะเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือนางแบบแรงเยอะมากจริงคือเวลาไปฝากที่ไหนก็แล้วแต่อะเขาจะบอกเลยว่ากลม
อืม อืม
top rank กลมคือ
<laughs>
number one แบต 100
เป็นสายเอ็น
เป็น fast charge ไม่รู้จักนอนรู้จักแต่เล่นคือนางจะแบบนั่นแหละมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าพลังเยอะพลังเหลือนั่นแหละ
วิธีการจะหยุดกลมได้มีวิธีเดียวคือสิ่งรอบข้างเริ่มสงบแล้วกลมก็จะชาร์จแบตตัวเองแล้วพอสิ่งรอบข้างปุ๊บขยับนิดนึง
แล้วก็เอาใหม่ กลมลุย
แบตเต็ม
ถ้าทุกคนติดตาม ning นะคะก็จะมีบ้านพี่ชายนะคะที่จะเป็นซัมเมอร์กับพลูโตอันนั้นเขาก็จะเลี้ยงแบบคอกี้แล้ว
อืม
ning ก็จะเลี้ยงกลมแล้วเวลา ning อะพากลมไปหาพลูโตซัมเมอร์เหมือนไปดรีมเวิลด์ต้ากับเขาก็คือแบบกลมหยุดกลมหยุดอะไรอย่างเงี้ยคือนางกินน้ำเยอะนางแบบพังบ้านเป็นดรีมเวิลด์อะเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะเลี้ยง cocker ขึ้นมากับอีกสายพันธุ์หนึ่งอะ
อืม
ก็เป็นเพื่อนได้นะแต่ว่า energy นางจะเยอะมากจริงเปรียบเทียบกับสุนัขตัวเดิมที่อยู่ที่บ้านก่อนอย่างเช่นแบบถ้ามีคอกี้นะก็เล่นกันได้นะ
อืมอืม เยอะ อืม
ถ้าเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยอย่างพลูโตกับกล๊มกลมก็เล่นกันมันมากเล่นกันแบบดรีมเวิลด์บ้านพังอะ
อืม แล้วก็ต้องซื้อของเล่นให้เขาเยอะๆ ถ้าเกิดไม่อยากเจอปัญหาเรื่องกัดเฟอร์นิเจอร์ คือเราโชคดีมากเราเลี้ยงกล๊มกลมไม่เคยกัดเฟอร์นิเจอร์เราแม้แต่ครั้งเคยนะ
จริง
เคยเป็นแง้มแล้วเราก็รีบหยุดเบี่ยงเบนความสนใจของเล่นไปแทน หลังจากนั้นกลมไม่เคยทำลายบ้าน
ใช่ โชคดีมากอ่ะ
เลยโชคดีมากไอ้คำว่าพังบ้านของ ning ที่ ning หมายถึงคือเขาจะวิ่งแบบวิ่งขึ้นโซฟากระโดดลงมาเสร็จปุ๊บวิ่งวนหนึ่งรอบแล้วก็กลับไปกินน้ำแบบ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 แล้วก็วิ่งวิ่ง
เขา แล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็ทีอะไรเงี้ย
คือจะเป็นแบบนี้มากกว่า
ใช่แล้วก็จะวิ่งกระโดดถีบโซฟาเด้งตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบ้านบอลอะfeel
ใช่
บ้านบอลอะต่อไป โรคประจำสายพันธุ์ก็ไม่พ้นหู เพราะว่าอย่างที่บอกนางเป็นสาวผมยาวหูยาว ต้องระวังเป็นพิเศษ ning อะรักษากลมๆอยู่ที่เพชรขับสาขาแอดยูบางนาก็คือคุณหมอนนท์ก็เตือนเลยตั้งแต่แรกว่าสายพันธุ์เนี้ยเขาอะจะ
แอดยู บางนา
sensitive เรื่องหูนะ
อืม
ไอตัวเราก็แบบโอเคจะตั้งใจดูแลหูกลมอย่างดี เราจะเช็ดทุกวันจะควานทุกวันสรุปอักเสบ เพราะว่าบางครั้งอาการอะไรที่มันมากไปอ่ะมันก็จะไม่ดี
อืม อืม
พอ ning ควานเขาเยอะๆเขาก็กลายเป็นอักเสบ ทีนี้ก็เลยแบบเหมือนต้องเปลี่ยนการแบบหยอดยาแล้วก็ให้แล้วก็หายดีขึ้น
อืม
ก็เลยแบบ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วทุกอย่างดีขึ้น แบบก็ต้องแบบตรงกลางเดินทางสายกลางเรื่องหู
อืม
ต่อไปก็เป็นโรคระบบกระดูก คือตั้งแต่เลี้ยงกลมมาหลาย ๆ คนที่เขาเคยเลี้ยง cocker เขาก็ทักมาว่าเอออยากให้กลมมาลองไปตรวจ
ไปตรวจ
สะโพกหน่อยอะไรเงี้ยครั้งนั้น
เป็นโรคประจำสายพันธุ์ที่เจอได้ง่ายในคอกเกอร์
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่นางชอบโดดดึงๆด้วยมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเบื้องต้นก็พานางไปตรวจอะไรเรียบร้อยก็ปกติใช่ก็โชคดี
โชคดี
วิธีการเสริมสร้างเขาก็คือพาเขาเดินเดินนะทุกคนไม่ใช่วิ่งแบบ feel เดินในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะแบบสร้างกล้ามเนื้อเขาได้ดี
อืม แล้วก็ ใช่แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าหรืออีกทางหนึ่งที่ง่ายมากก็คือให้เขาลุกนั่งลุกนั่งบ่อยๆเหมือนประมาณ
แบบใช่
squat อะเหมือน squat ให้ลุกนั่งลุกนั่งเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาอะเยอะพอเขาว่าใช้แรงเกินตัวปุ๊บแล้วกระดูกเขามันเล็กมากคือเห็นขาเขาใหญ่ๆจะจับจริงๆกระดูกเขาแค่เนี้ย
ใช่เพราะนอกนั้นขนค่ะขนเยอะ
ขนหมดเลยมันเลยทำให้ต้องทำให้เขามีกล้ามเนื้อ
ใช่
เดินดีที่สุดเอางั้นเถอะ
โรคต่อไปก็คือตา ถ้าเพื่อนๆเข้าไป search แบบ cocker อย่างเงี้ย ถ้านางแบบอายุเยอะหน่อยตานางจะเหี่ยวลงมาเงี้ยจะเป็นตาอะไรก็ไม่รู้
อืม
พอตาห้อยลงมาเงี้ยฝุ่นก็จะเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นระบบประสาทตาอะไรเงี้ยก็เป็นโรคประจำสายพันธุ์เหมือนกัน
อืม เหมือนจะเคยหาข้อมูลอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าหูเขาอ่ะมันยาวมันเลยหนักแล้วพอเขายิ่งแก่อะมันเหมือนคนที่แบบถูกดึงไว้อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ อุ้ย
หน้าเหมือนกบ <laughs> ไม่เอา
เออเนี่ยมันก็เลยทำให้ตาเขาอุ้ยคุณเขาเหมือนกบมากเลย
โอเคค่ะ จริง
นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลดีๆ
โอเคแล้วก็จริงๆก็มีโรคประจำสายพันธุ์อยู่อีกไม่แน่ใจว่ากี่โรคแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆลองไป
มาก
research จริงๆว่าสายพันธุ์นี้เขาเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นอะจากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาประมาณนี้ใช่ก็ถ้าใครสนใจ English Cocker นะคะลองไป search หาข้อมูลเยอะๆอันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง user ที่เลี้ยงจริงๆแต่จะให้พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูคนที่เลี้ยงกลมๆอีกคนนึงเรียกว่าเป็นแบบแม่นมเพราะว่าด้วยความที่เราอย่างที่บอกไปอะเราอะทำงานนอกบ้านบ้างเพราะฉะนั้นอะกลมจะอยู่บ้านได้ไม่นานก็เลยเอามาฝากที่เพชรขับแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งอะที่เป็นแม่นมของกลมก็คือพี่ซันนะคะเดี๋ยวพาไปดู
ๆอืม อืม อืม
เปิดตัวแม่นมของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ซันนะคะที่สนใจซื้อแพ็กเกจที่เนี่ยเพราะพี่ซันเลยนะเพราะว่ากลมติดพี่ซันมากเป็นยังไงบ้างคะจากที่เลี้ยงกลมๆมาไหนลองให้พี่ซันรีวิว
กลมๆน่ารักค่ะ
เอาดีๆค่ะพี่ซันหนูไม่ได้หยิกอยู่
น้องกลมๆน่ารักค่ะเขายังเด็กๆอยู่ค่ะเหมือนชูใจเลยค่ะ
ชูใจนี่ก็คือสายพันธุ์อเมริกันค็อกเกอร์
นี่เกอร์ค่ะ
อืม
ใช่แล้วเขาติดพี่ซันไหมคะ
เด็กมาก
เรียกว่าเป็นเงาอีกเงาหนึ่งของพี่ซันเลย
ใช่ค่ะนอนก็นอนด้วยกันค่ะ
ถ้าคนสนใจอยากเลี้ยงพันธุ์นี้พี่ซันว่ามีข้อแนะนำหรือข้อระวังอะไรแบบนี้ไหม
เขาติดโคลนค่ะน้องเขาจะติดโคลนมากค่ะ
เนาะ number one เนาะเรื่องติดคนเพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงต้องมีเวลา
ใช่ค่ะเวลาเขา ใช่ต้องมีเวลาให้เขาหูต้องระวังค่ะเวลาเขากินอะต้องแบบยุกหูก็ได้เวลาต้องใส่แบบหูก็ได้เหมือนกันค่ะ
อุ๊ยใช่
เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังจะทำสนูดหูนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวเร็วๆนี้หยอดไว้ก่อนก็คือ
เอามาขายที่เพชรขับไหม
ใช่คือตัวสนูดอะคือเขาจะใส่กันหูเลอะเวลาน้องกินน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ เวลาเขากินข้าวเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กัน
อืม
ใช่ใช่
ไว้ก่อน
เพราะว่าทำความสะอาดบ่อยๆหูมันก็จะชื้นด้วย
ใช่
กันดีกว่า
สรุปกล๊มกลมคือหมาใครให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ โอเคก็ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยง English Cocker นะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นิสัยประมาณนี้เลยค่ะสู้ๆนะคะสำหรับพ่อแม่ที่อยากเลี้ยง English Cocker Spaniel นี่นะคะถ้าใครมาแอดยูนะคะ ก็จะเจอพี่ซันและกล๊มกลมอยู่ในรถแบบนี้ นี่
ไปเติมของไหม
เติมของแล้วเป็นพนักงานค่ะนี่เพชรขับนะคะ นี่สนุนนะคะ นี่นางอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะเป็นหมาที่ทำงานหนัก
ที่รักขอแม่เขาก่อน
คุณแม่คะเดี๋ยวขอ
<laughs>
น้องจับได้ไหมคะ น้องจับได้เหรอคะ มันเหนื่อยอะเนาะอุ้ยนั่งเหนื่อย
วิตาสระอีเลยอ่ะ
อุ้ยหลับแล้วอ่ะ
ทรงงานหนักมาก
โอ้รักกันสุดๆ
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวเองนะแล้วตอนเย็นได้นอนด้วยกันนะ
นี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะสำหรับอากูที่อยู่ข้างบ้านและเลี้ยงกล๊มกลมมาตั้งแต่เด็กขอรีวิวนิสัยกล๊มกลมหน่อย
ได้เลย ได้กล๊มกลมเนี่ยถ้าจะให้นิยามคำหนึ่งสำหรับเขาเนี่ยเขาคิดว่าตอนแรกกล๊มกลมจะชื่อว่า alert จริงๆเหมาะสมกับชื่อนี้มาก เพราะว่าทุกครั้งที่เจอกลมเนี่ยคือกลมเนี่ยจะมุ่งเข้าหาซัมเมอร์ซัมเมอร์เนี่ยเป็น
<laughs> ยังไง number one เป็นไอดอล
number one เป็นไอดอลของกล๊มกลมเลยกล๊มกลมเนี่ยจะแบบรักเจเมอร์มากก็จะเข้ามาแล้วก็จะตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลาเจอกัน
ไหนถ้ากล๊มกลมจะเป็นไงเวลาเจอเจเมอร์
แล้วสมมติปาก
<laughs> คือตูดนี่จะแบบสุดสุด
สายจะสายแรงแบบ 9.8 ลิตรแล้วก็คือกลมๆเนี่ยจะมีพลังที่เยอะมากๆเยอะมากๆ
แล้วถ้าสมมุติว่าคนสนใจจะเลี้ยงพันธุ์เนี้ยมีแบบข้อแนะนำหรือจากประสบการณ์ส่วนตัวอยากจะบอกอะไรคนที่จะซื้อพันธุ์นี้
สิ่งแรกที่ต้องมีให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวอะแต่มันต้องมีเวลามีความใส่ใจ
มันคือความรับผิดชอบอีกความรับผิดชอบหนึ่ง
แล้วก็ อีกชีวิตหนึ่งไม่ใช่แบบคือมีเงินเราซื้อมาแต่ดูแลไม่ได้คือเราต้องรู้นิสัยเขาก่อน
ไหนให้รีวิวความน่ารักของกล๊มกลม10คะแนนให้กี่คะแนน
ก็ต้องให้10อยู่แล้วเพราะว่า
เขาเป็นหลานเรา
หลานฉันเป็นคนดี
โอเค
ใครจะว่ายังไงก็หลานฉันเป็นคนดี
สุดยอด ไหนคุณกิ๋มขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
เนี่ยเรียวๆเลย
หลังจากที่ รู้จักกลมๆมาแล้วเนี่ย อยากมีอะไรบอกสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์ English Cocker บ้างในรีวิวประสบการณ์ที่เคยเจอกลมๆมา
คือจริงๆอะต้าว่า cocker อะมันเป็นสัตว์ที่แบบมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่กลมนะต้าหมายถึงว่า
เออ
cocker แบบทุกตัว
แบบลักษณะนิสัย
ใช่นิสัยมันแบบโหมันคือหมา alert ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพูดคำเดียวกันเลย
แล้วก็แบบคิดว่าคือเหมือนตอนนั่งดูมันอะแล้วก็ถามพี่เขาว่ามันจะแบตหมดตอนไหนวะเธอแบบแบตมันจะหมดตอนไหนวะเพราะว่ามันพักได้5 นาทีใช่ป่ะแล้วสักพักมันจะกลับมาแบบแล้วก็โอเคไหมคะมันคงไม่แบตไม่หมดอะแล้วก็จนพอไปหาพี่
เออ เออ
ning อะมันถึงตุยอะแล้วเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันคือที่สุดแล้ว
เออ
cocker คือให้10 เต็ม 10
สำหรับพลังงาน
อุ้ย100 เต็ม 10 ค่ะใช่
ร้อย <laughs> ฝากสำหรับคนที่แบบอยากได้ต้องมีลักษณะนิสัยยังไง
คิดดีๆ
<laughs>
หนึ่งต้องมีเวลานะแต่ว่าจริงๆแล้วหมาทุกตัวต้องมีเวลาแต่ถ้า
เออ
cocker คือต้องมีเวลาแบบมากหน่อยไม่ใช่ว่าแบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ารักว่ะอยากเลี้ยงอย่างเงี้ยคือ
อ่า เออ
ใจเย็นๆนะ
ต้องศึกษาก่อนเนาะ
ศึกษาลองมาเลี้ยงของพี่ ning ก่อนพูดได้แค่นี้
<laughs> แล้วข้อดีที่พบเจอในกล๊มกลมมีอะไรบ้าง
รู้สึกว่านางเป็นหมาฟังเอาจริงๆนางเป็นหมารู้เรื่องนะเคยไปเจอกลมเวอร์ชันอยู่ตัวเดียวแล้วรู้สึกว่ากลมก็ไม่ได้แบบดื้ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าแค่มีเวลาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเออเขา
อ่า เออ
relax กับบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วแต่ต้องพาออกไปเดินเล่นนะคะไม่งั้นตายตายแน่ๆผู้ใช้จริง
เออ อันนี้ก็คือจากเขาเรียกว่าห้องผู้ใช้จริง
ผู้ใช้จริง
ที่เป็นเพื่อนบ้านที่เจอนะคะ ที่เลี้ยงคอกี้กับคอกเกอร์ด้วยกัน
นี่ค่ะอันนี้เป็นเจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่ตัวนี้นะคะไหนสัมภาษณ์เจเมอร์หน่อยค่ะ เขาชอบเข้าปากหนูใช่ไหมคะ และตัวนี้อะคะ
พี่ ning
โตมาด้วยกัน สุดท้าย มีคน DM มาว่าถ้าบ้านเขามีคอกี้อยู่แล้ว แล้วเขาชอบคอกเกอร์มาก ถ้าเขาอยากเลี้ยงคู่กันเนี่ย ดีไหม
คือ
แต่เขาว่าด้วยความที่กลมมันมาบ้านเขามันไม่ใช่เป็นเจ้าของอะคือเป็นดีโบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือกำลังคิดมุมนี้เลยคือ
เออ
เออ
มุมที่เขาเห็นนะคือมันเป็นมุมที่เหมือนญาติมาเจอกันทีนึงมันก็สนุก
นานๆเจอที เออ
เออ
แบบเพื่อนมาเจอกันมันก็เลยสนุก
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่คิดว่ามุมมองคิดว่าถ้าเวลามันอยู่ด้วยกันเหมือนซัมเมอร์กับพลูโตเนี่ยคือมันก็ไม่ได้แบบโหจะวิ่งเล่นทั้งวันขนาดนั้นนะจริงๆอะคิดว่าเลี้ยงอยู่ด้วยกันได้จะสายพันธุ์ไหนก็อยู่ด้วยกันได้อยู่ที่ว่าเราอะมีเวลาแล้วก็รักเขาจริงๆหรือเปล่า
อ่า
ใช่ใช่
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักเขาจริงๆอะไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนที่เรารักอะเราก็เลี้ยงได้
ใช่ เขาก็รู้สึกได้
สุดยอดค่ะ เอางี้เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบมีคำถามว่าเอ้ยเลี้ยงสองตัวไงเดี๋ยวเรามาอีก EP หนึ่ง
โอ้ย
ได้
ต้องเป็น EP ที่อยู่นั่งกัน4 คนนะ
<laughs> แล้วแบบประสบการณ์พ่อแม่หมามาเปิดใจ
ใช่
ใช่ใช่แต่ถ้าอยากให้แนะนำจริงก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงหมาเลยก็แล้วกันเราควรไปแบบไปคาเฟ่ก่อนไปลองเล่น
กัน เออ เออไปค้นหาตัวเองจริง
เออใช่
ไปลองเล่นไปเฟ้นหาตัวเองดูว่าเฮ้ยถ้าเราต้องอยู่กับแบบเนี้ยไปตลอด24ชั่วโมงอะเราโอเคไหม
เราชอบ
ๆเออ
บางทีเราเห็นแค่ในคลิปมันน่ารักไงเ
เอ้ย
อืม
หมือนเฮาตอนแรกก็เห็นคอกี้ก็น่ารักใช่ไหมแล้วก็รีบไปตัดสินใจซื้ออย่างเงี้ยแต่ดีตรงที่เราอะ
มีเวลา
สุดท้ายก็ชอบ
เราเอามาแล้วเราก็รักจริงๆแล้วเราก็รับผิดชอบได้
รับผิดชอบได้
อืม
แต่ถ้ากับบางคนเห็นแค่ในคลิปเนี้ยมันน่ารักแหละสัตว์ตอนเด็กๆก็น่ารักหมดอะไรเงี้ยแต่ชีวิตจริงเราต้องเก็บอึนะเราต้องไปมองมุมภาพกว้างๆที่มันมีว่า
เออ อืม
สุขภาพร่างกายเขาอีกเนาะใช่
ใช่เรื่องไปหาหมอค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน
โรคประจำสายพันธุ์
จริง
ค่าอาหาร
จริงค่าอาบน้ำแพงมาก
ยังไม่รวมถึงที่เขาทำลายข้าวของอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีเวลาดูแลเขาจริงๆนอกจากมีเงินก็สำคัญเลยก็คือมีเวลาเนี่ยเน้นย้ำสองเรื่องนี้
ใช่
เออโอเค
ใช่
ขอบคุณมากนะคะสำหรับพ่อแม่ลูกสองและลูกสามในอนาคต <laughs> มีลูกคนแล้วค่ะล่าสุด
ลูกสามตอนนี้ลูกสาม